สองคัน
ว้าว อีโวจิมา Beach Landing ผมผมชอบผมชอบอีโวจิมาตอนตอน phase แรกมากเลยแม่ง epic ดี
จะดีมาทำไมเนี่ย
การจราจรติดขัดเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเปรตเลย
โดนโดนสามคนเลยว่ะ ยิงกดไปยิงกดไปครับ
ได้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 โอ้
จุดห้าศูนย์คันนี้มันแรงกว่าปกติ
โอ้โอ้ถอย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 หน่อยผมลงไปซ่อมแป๊บบียิงไปก่อน ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ โอ้ซีโร่ซีโร่หลัง โอ้ย กองกระสุนว่างหมดแล้ว
น่าเต็มมาอยู่จุดซ่อม
ที่ผมยิงมันไปไฟไหม้สองคันแต่ไม่ตาย
รถจี๊ปออมขวาอ้ายเหี้ย เอ็มอีกแล้วไหม
ก็ไม่เยอะนะ
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามี เอ็ม จี ดักอยู่ ไม่
กำลังแบบ
ไม่ต้องยิงควัน อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างใน ผมไม่มีระเบิดมือ
เฮ้ยมันกลัวอะไรกันนะ
เอ็ม จี อ่ะ
กลัวอะไรกันนะ
เออ
โอ้ตาตาตายตัวภาพสิ โอ้ยคนบังเกอร์
Help me บิ๊กอย่าใบ้วะ
เดี๋ยวมากกำลังข้ามโดนอยู่ในบังเกอร์ยิงคนเดียว
ในบังเกอร์ตาย
ได้คือ
แม่งบิ๊กอย่าใบ้วะ ขอบคุณครับ <laughs> กูไม่ตายได้ อ๋อโอเคตายแล้ว
ตุ่มมาแพนเซอร์ฟอลกับล้างมายิง
เฮ้ยมันยังไม่เห็นผมเว้ยคนนี้ยังไม่เห็นผม
รถถังญี่ปุ่นเฮ้ยข้างหน้าน่ะไอ้เนี่ย
กูกูทำอะไรได้อะเอาเอา flare ไป
มาดิมาดิมาดิมึงงงกูขึ้นนะ
อ้า ไม่เป็นไรกูชุบตรงนี้แหละ ไปเร็วข้ามไป ผมเองมีมีคน
มี sniper แม่งซุ่มอย่างไกลไกลมาก
อ้าว
โอ้
ผมจอดำ Kick from game thanks you had been kicked by the community game admin
ฮะ
งองแง
กูยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย เอ็มหันไปโยนเลือดให้หน่อย ขอบคุณครับ
ตู
ตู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 ดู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  เขามีเหตุผลว่าเขาเรียกผมว่า Animal Mother
เราข้างในที่มัน ไหน
โอ้ย
โดนไหม
เสนารัก แมลงชาวอารักนิกไม่ฉลาดนัก โอ้เอ็มจีข้ามันบี
ฆ่าแล้ว The M
เอ้เพื่อนเราเอารถจี๊ปมาช่วยแล้ว เพื่อนเรารถจี๊ปมาช่วยแล้วรถจี๊ประเบิดไปแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยยิงโคตรไกล
เจอได้ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าไอ้สัตว์อะไรอะไรละ อ้ากูโดนดับไปมือเนี่ย
เฮ้ยเราบริเคดบ้านใช่ไหมเนี่ย
ทำอะไรวะ
เอ้ยมันจะปาระเบิดเข้ามา มานี่ดิโอ้ โอ้ ตืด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  ตืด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  โอ้ ผมโดนลังไม้ชน แล้วแม่ก็ลุกนั่งผม สวัสดีครับผมคนขับ Uber ขึ้นรถไหมครับ
Let's go baby
ปืนใหญ่วางปืนใหญ่นะปืนใหญ่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่จำเป็น
ปืนใหญ่
ผมขับบนถนนปืนใหญ่อยู่ข้างหน้า ผมจะวิ่งเข้าไปถึงตรงที่มันยิงผมไม่ได้ แล้วพวกคุณก็ลง โชคดีครับ โอ้ยรถถังไทเกอร์มา
เราจะวิ่งไปจริง
ๆเอาสิ
นี่คนต่อแล้ว
โชว์ให้เด็กมันเห็นหน่อยมาฟสิ
ทำอะไรกันอะ
นะผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ทางนี้มันต้องกดนะเพิ่งเห็นเพิ่งรู้
อ้าวมันมีกำลังให้ขุดด้วยเหรอ
มี
ผมเพิ่งรู้กัน
มันอยู่ข้างบน
ผมวางกระสอบทรายไว้ก่อน
วางด้วยพี่วางด้วย
Bob the Builder
งาน
เกมเกมไปเล่นแล้ว
Bob the Builder สงครามไม่ เนี่ย I'm doing my part
มี sniper ยิงมา
เฮ้ยไม่เป็นไร ผมทำหน้าที่ของผม และผมก็ทำหน้าที่ของผมเช่นกันกูลูกตะกี้ลูกตะกี้ดูโอ้ยเหี้ย
ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ขุดต่อไปทหารขุดต่อไป โอ้
มีรถจี๊ปมารถจี๊ปมารถจี๊ปลงแล้วต่อชาคู่กันด้วย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ขุดมาเหมือนกัน
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้า Trench warfare ทุกอย่างกำลังยิงใส่เราขุดต่อไปพลทหาร
ทำทำไม
เอมายิงมาทางขวา
ไม่เป็นไรเรายังปลอดภัยอยู่เย้เรารอดแล้ว เฮ้ยมีโคลนอยู่ในจูดนะ
กูไม่เห็นได้อย่างไร
วายเชอร์แมน Anyway I'm I'm start sprinting
ที่มีบอมนะที่มีระเบิด
ผมมีเออมีเหมือนกัน
อุ้ยเหี้ยต้นไม้นินจาสองตัว
สองตัวเลย
อัตลิ
เหลือตัว
เริ่มสวยงาม
เออ
Kept you waiting ห้าเฮ้ยมีคนมา มีคนมา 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 มีคนมา
ผมรู้ว่าเซิร์ฟนี้มันนี่นี่หว่ามันทำแม็กกันเนี่ย
ใช่
เก้า
รถถังมารถถังมาทางขวา ผมโยนไดนาไมต์รอสองอ้าวไดนาไมต์กูไปไหน อีกนัดเดียว อีกนัดเดียว
อุ้ยหลังคน
ฆ่ามันก่อน เออฆ่ารถถังข้างหลังคน
รัวกระสุนอยู่
ตาย
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย สวยงามกล่องกระสุนตรงนี้นะเพคะ
ยิงนะ
โอ้บ้านระเบิดเลย
อุ้ยกล่องกระสุนระเบิด
โอ้โอเคบ้านระเบิดคุกไปแล้วเฮ้ยไปต่อกันได้ไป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 
ไปสอง
ทำไมในคิวฟีมีแต่ผมวะ
ข้างหน้าผมมีคนน่ะเกิดเกิดได้เกิดเลย
ไอ้เหี้ยขับแทรกเตอร์
เอ้ยหลังมา
เดี๋ยว
เรือ
เรายิง
โอ้เราเต็มเลย
เอ้ยกูเดินชนเพื่อน
ลุกขึ้นมา
ขอบคุณครับมาเร็วมาเร็วพลล่มโชว์เดมมาช่วย
ควันเยอะไป
โอ้โห
ยิงอะไรไม่ได้เลย
ให้กูตายอย่างสงบ Can I have ammo?
No.
ผมได้กล่องกระสุนให้เอาวะ
เก็บเก็บไว้ลงอาร์ตี้อะโอ้โหเอ้ย